ครับลูกศิษย์อาจารย์ที่ติวกลุ่มติวออนไลน์นะครับติวออนไลน์ สอบนายสิบตำรวจนะครับในกลุ่มลับ Facebook นะครับนะก็มาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามนะครับ เขาถามว่าพลทหารในหนึ่งได้ข้ามแดนไปข้าม แดนไปเที่ยวประเทศกัมพูชาเขาต้องแลกเงินสกุลใดนะครับ นะครับไปเที่ยวกัมพูชาต้องแลกเป็นเงินเรียวครับผมเงินเรียวนะครับ นะครับเงินเรียวนะครับลิงกิตนี่เป็นของมาเลเซียครับผม มาเลเซียนะครับลิงกิตเป็นของมาเลเซียนะครับ อ่าส่วนการ์ดเป็นของเมียนมานะครับ เมียนมานะครับ ดองดองนี่ของเวียดนามนะครับของประเทศเวียดนามนะครับ นะครับอันนี้เป็นข้อที่สามนะครับสังคมตชดพลทหารนะครับ นะครับที่สอบอ่ารอบพฤษภาคมสองพันหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นแนวนะครับที่ลูกศิษย์ครูก็จำได้เขามาบอกครูก็มาแต่งโจทย์ใหม่ ทำช้อยใหม่นะครับแล้วก็นำมาสอนในกลุ่มติวสอบตำรวจนะครับออนไลน์นะครับนะครับโอเคครับสวัสดีครับ